สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง เสียงร้องให้ห้ามั่นหน้าให้ล้านวันนี้จะมาเป็นเพลงอะไร เราจะมาดูกัน วันนี้เป็นเพลงของอยากรู้หัวใจตัวเองของใครของใครเนี่ย วี วิโอเลต วอเทีย เสียงจะเพราะหรือไม่เราไม่แคร์เราแคร์ลีลาและท่าทางวิลีลาลอลิงลีลาและท่าทาง เราไปดูกันเลยว่าวันนี้ไฮจะร้องเพราะหรือไม่ นะ เพลงแดนซ์นะเราเต้นได้เลยโยกตาม ตอบคำถามตัวเองไม่ได้เลย ว่าต้องการสิ่งไหน เป็นคำถามที่ไม่มีผู้ใด ตอบแทนฉันได้เลย คนแบบไหนที่ฉันฝันไว้ในใจ คนแบบไหนที่ฉันหวังให้เป็นจุดหมาย ไม่อยากหลง ทางอย่างนี้ ฉันไม่เคยจะรู้หัวใจ ตัวเอง แล้วเมื่อไรจะตอบตัวเองได้สักที ว่าคนคนไหนที่ต้องการใช่เธอคนนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเขา อยากรู้ว่าเธอคือใคร เขาคือใคร นะ บ๊ายบายวันนี้มาร้องแค่นี้ clip หน้าจะร้องเพลงอะไรเราติดตามนะ บ๊ายบาย แงะ